สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีความตื่นเต้นเป็นพิเศษที่จะพาทุกท่านไปพบกับสุดยอดซูเปอร์สปอร์ตคลาสกลางที่กลับมาอย่างทรงพลังในปี สองพันยี่สิบห้า กับ Suzuki GSX-R หกร้อย สำหรับคนที่ชื่นชอบความเร็วความเฉียบและความรู้สึกของสนามแข่งแต่สามารถขี่บนถนนจริงได้อย่างมั่นใจ บทนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักภาพรวมของแบรนด์ ความหรูหราคุณสมบัติใหม่ราคาเครื่องยนต์การส่งกำลังสมรรถนะน้ำมัน และอัตราสิ้นเปลืองความสะดวกสบายในการใช้งานจริงการเชื่อมต่อเทคโนโลยี ความปลอดภัยรวมถึงประสบการณ์จริงในการขับขี่ เพื่อให้ทุกท่านมีข้อมูลครบถ้วนก่อนตัดสินใจ หรือจะเพลินกับคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมกันเลย ต้นกำเนิดของแบรนด์ Suzuki เสมือนเครื่องหมายการค้าของซูเปอร์สปอร์ตแบบญี่ปุ่นที่ได้วางรากฐานมาตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ด้วยตำนาน GSX-R เจ็ดร้อยห้าสิบ และต่อยอดมาสู่ GSX-R หกร้อย ซึ่งรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษา ดี เอ็น เอ ของความเป็นรถสนามแข่งผสมกับความใช้งานบนถนนในชีวิตประจำวันอย่างยอดเยี่ยม ตัวรถดูเรียบหรูดีไซน์เฉียบคมตามแนวทาง Line of Racing ได้แรงบันดาลใจจากสนามแข่งแต่ใช้งานจริงได้จริงจัง ความปราณีต่อในงานประกอบการจัดวางองค์ประกอบต่างๆทำให้รู้สึกถึงความหรูหราแบบสมรรถนะสูงตั้งแต่แรกเห็น รถรุ่นนี้วางจำหน่ายในประเทศไทยด้วยราคาอยู่ราว สามแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ซึ่งเมื่อคำนวณเป็นดอลลาร์สหรัฐ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ เทียบเท่ากับการนำเข้าหรือสั่งจองระหว่างประเทศ พูดถึงสิ่งที่ปรับปรุงใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ตัวรุ่นยังคงใช้เครื่องยนต์ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี สี่ สูบเรียง DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำและใช้ระบบหัวฉีด Suzuki Dual Throttle Valve เอส ดี ที วี ที่ช่วยวางจ่ายน้ำมันได้ละเอียดกว่าเดิม เสริมด้วย อี ซี เอ็ม ที่ปรับจูนให้สมดุลทั้งอัตราเร่งและความประหยัดในรอบต่ำ กลางและสูงได้ดีขึ้นตรงนี้ถือเป็นจุดเน้นที่ได้แรงบันดาลใจจากสนามแข่งจริง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางเครื่องยนต์มากจากรุ่นก่อน แต่มีตัวเลือกสีใหม่เช่น Solid Ion Grey Glass Sparkle Black หรือ Pearl Brilliant White Metallic Triton Blue ที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูโฉบเฉี่ยวและพรีเมียมยิ่งขึ้น เรื่องราคาอีกครั้งสำหรับผู้ชมในไทย ราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่น่าสนใจเมื่อเทียบกับคู่แข่ง เช่น Kawasaki แซด เอ็กซ์ หก อาร์ หรือ Honda ซี บี อาร์ หกศูนย์ศูนย์ อาร์ อาร์ โดยเฉพาะเมื่อรวมคุณภาพและเทคโนโลยีระดับนี้ ซึ่งยังให้อารมณ์เหมือนขี่รถแข่งแต่มีศูนย์บริการในประเทศไทยเพื่อตอบโจทย์การใช้งานจริงของผู้ใช้อย่างครบถ้วน หันมาดูเครื่องยนต์และการส่งกำลัง Suzuki GSX-R หกร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี แบบ สี่ สูบเรียง DOHC พร้อมอัตราส่วนกำลังอัด สิบสอง เก้าต่อหนึ่ง ระบบหัวฉีด เอส ดี ที วี ที่ให้การกระจายน้ำมันดีขึ้นในรอบต่ำถึงกลาง พร้อมท่อไอเสียแบบ ซี ไอ เอ็น ที โอ หนึ่ง พร้อมเซตวาล์วที่ช่วยเพิ่มแรงบิดและการตอบสนองคันเร่งให้เฉียบในรอบต่ำถึงกลาง ตรงนี้ถือว่าเหมาะทั้งการขี่ในเมืองและสนามแข่งจริง ระบบคลัตช์เปียกแบบหลายแผ่นพร้อมระบบ Slipper Assist ช่วยให้ลดแรงส่งกลับเวลาเปลี่ยนเกียร์ลง ลดท้ายสะดุดและระบบเกียร์ หก สปีดแบบอัตราทดใกล้กันช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นิ่มนวลและต่อเนื่องไม่สะดุด ในด้านสมรรถนะทั้งการขับขี่ในสนามและบนถนนจริง Suzuki GSX-R หกร้อย มีน้ำหนักเพียงราว หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลกรัม เวทเวท และตัวถังทำจากอลูมิเนียม twin spar ที่ให้ความแข็งแรงแต่เบาระบบกันสะเทือนหน้าใช้โช้คคู่แบบโชว บี พี เอฟ ที่ปรับตั้งค่าได้ส่วนโช้คหลังเป็นแบบ link type ปรับตั้งได้ตามสไตล์สนามระยะฐานล้อสั้นน้ำหนักเบาทำให้เบาเปลี่ยนทิศทางได้คล่องแคล่ว ระบบเบรกหน้าเป็นจาน สามร้อยสิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ Brembo แบบ monoblock ที่ทรงพลังขณะที่ด้านหลังเป็น Nissin single piston ทำงานเข้าคู่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน แม้ Suzuki GSX-R หกร้อย จะไม่ใช่รถเน้นประหยัดสุด แต่ผู้ใช้จริงในเมืองสามารถทำให้ได้ราว สามสิบหกถึงสี่สิบสาม เอ็ม พี จี สหรัฐหรือประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด กิโลเมตร ลิตรซึ่งถือว่าใช้ได้สำหรับรถซูเปอร์สปอร์ต เพราะสมรรถนะสูงมากเมื่อเทียบกับน้ำหนักและขุมกำลังที่ได้รับ ในสถานการณ์เดินทางจริงเช่นการขี่ในเมืองหรือ route ผสมก็สามารถเห็นตัวเลขราว สิบแปด เค เอ็ม พี แอล จากข้อมูลซึ่งนับว่าไม่น้อยเลยสำหรับคลาสนี้ พูดถึงการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ความสะดวกสบายอาจไม่ได้เทียบเท่ารถนั่งทั่วไป แต่ GSX-R หกร้อย ให้อารมณ์สปอร์ตเต็มร้อยทั้งช่วงท่านั่งต่ำค่อนข้างก้ม ช่วยเรื่องแอโรไดนามิกแต่ก็อาจรู้สึกเมื่อยในระยะยาว แต่ระบบกันสะเทือนที่ดีช่วยให้ขี่ในเมืองหรือช่วงทางแคบไม่กระเด็นมาก เบาะสูง แปดร้อยสิบ มิลลิเมตร ระยะชมวิวด้านหน้าชัดเจน เฟรมท่อนล่างต่ำช่วยลดลมปะทะยังมีพื้นที่เก็บของเล็กน้อยใต้เบาะท้ายหรือใช้กระเป๋าเสริม ทำให้เดินทางระยะใกล้หรือทำงานในเมืองได้โดยไม่ยากเย็นนัก เรื่องการเชื่อมต่อ Infotainment GSX-R หกร้อย ยังไม่มีหน้าจอทัชสกรีนหรือระบบ Navigation ในตัว แต่มีมาตรวัดแบบผสม อนาล็อกบวกดิจิตอล ให้ข้อมูลรอบเครื่องความเร็วรอบเวลาจริงบอกเกียร์ช่วยให้ใช้งานง่ายและอ่านได้ชัดเจน โดยไม่วอกแวกขณะขับขี่ฟังก์ชัน เอส ดี เอ็ม เอส ช่วยให้ปรับโหมดกำลังเครื่องยนต์ สอง โหมดเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานจริง เช่นโหมดแรงเต็มสำหรับทางไกลหรือสนาม และโหมดนุ่มนวลสำหรับเมืองหรือฝนพรำ ถือว่าเพียงพอสำหรับคนที่เน้นขี่จริงมากกว่าความบันเทิงในตัวรถ ส่วนระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือผู้ขับขี่ ตัวรถมาพร้อมกับเบรก เอ บี เอส แบบ Dual Channel ที่ช่วยป้องกันล้อล็อกเมื่อเบรกกระทันหัน ระบบ Slip Assist Clutch ช่วยควบคุมรถขณะเปลี่ยนเกียร์หรือเบรกอย่างแรง โครงสร้างเฟรมและระบบกันสะเทือนคุณภาพสูงช่วยเพิ่มความมั่นคงขณะเข้าโค้งหรือขับขี่ด้วยความเร็วสูง ทำให้ขี่ได้อย่างมั่นใจขึ้นมาก แม้จะไม่มีระบบ ที พี เอส หรือควบคุมแรงบิดอัตโนมัติ แต่ฟีเจอร์ที่ให้มาก็ถือว่าเพียงพอในคลาสรถแบบนี้ สุดท้ายในสรุป GSX-R หกร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า คือรถซูเปอร์สปอร์ตคลาสกลางที่ผสมผสาน ดี เอ็น เอ สนามแข่งและความใช้งานจริงได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี สี่สูบหัวฉีด เอส ดี ที วี ตัวถังอลูมิเนียม twin spar ระบบกันสะเทือนปรับได้ เบรก Brembo คลัตช์ slipper assist และ เอส ดี เอ็ม เอส ที่ปรับโหมดควบคุมกำลังเครื่องยนต์และช่วงล่างตอบสนองฉับไว น้ำหนักเบาขี่คล่องทั้งในสนามและบนท้องถนนราคาในไทยราว สามแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ถือว่าน่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการความสปอร์ตระดับสูง มีเอกลักษณ์และประสบการณ์สนุกทุกครั้งที่บิดคันเร่ง หากคุณกำลังมองหารถสายซิ่งจ่ายใช้งานจริง GSX-R หกศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ควรมีในลิสต์ของคุณแน่นอนครับ ขอบคุณที่รับชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราสำหรับรีวิวรถรุ่นต่อๆไปแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ